สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของดีมหาลาภจะขอพาท่านย้อนกลับไปสู่ดินแดนล้านนาดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนานลี้ลับวิญญาณและเครื่องรางของขลังอันศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ท่านกำลังจะได้ยินต่อไปนี้คือเรื่องราวของหง,งล้านนาเครื่องรางลี้ลับที่ทั้งน่าหลงไหล และหน้าวาดวันไปพร้อมกันบางคนเรียกมันว่างั่งตาแดงบางคนเรียกมันว่างั่งผีสิงแต่ไม่ว่าจะชื่อใดทุกคำเล่าขานต่างยืนยันตรงกันว่างั่งไม่ใช่ของเล่นการละครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนในแผ่นดินล้านนา ครุบาอาจารย์สายวิชาได้สร้างวัตถุอาถรรพ์ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องรางป้องกันภัยและเสริมสเสน่ห์ให้แก่สิทธิผู้ใกล้ชิดงั่งจึงถือกำเนิดขึ้นมันไม่ใช่เพียงรูปปั้นธรรมดาหากแต่ว่าถูกหล่อหลอมจากโลหะเก่าตะกัว่วปร,รอดและผงวิเศษที่ผ่านพิธ,ธีกรรมทางไสยศาสตร์ก่อนที่จะถูกปลุกเสกด้วยมนตคาถาและการอัญเชิญวิญญาณบางดวงมาสถิตยอยู่ในนั้น จนงั่งมีชีวิตในแบบที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้รูปร่างของงั่งมักเป็นคนครึ่งท่อนมีศีรษะและลำตัวแต่จุดที่ทำให้ใครต่อใครหวาดหวั่นก็คือดวงตาของมันดวงตาที่เป็นสีแดงก่ำดุดเพลิงบางองค์ตาแดงเพราะทำจากโลหะผสมประหอด บางองค์มีตาที่เหมือนจะลุกวาบขึ้นเองเมื่ออยู่ในที่มืดราวกับกำลังจ้องมองใครบางคนอยู่ตลอดเวลาคนโบราณจึงขนานนามว่างั่งตาแดงว่ากันว่างั่งมีอำนาจในทางเมตตาและสเสน่ห์อย่างแรงกล้าผู้ที่ครอบครองจะเป็นที่รักใคร่ของผู้คนจะราจาค้าขายคล่องมีแต่คนเมตตาเอ็นดูแต่ในอีกด้านหนึ่ง งังยังมีอำนาจป้องกันภัยคุ้มครองเจ้าของจากคุณใสและพูดผีร้ายทั้งยังสามารถทำร้ายผู้คิดร้ายกับเจ้าของได้อย่างลี้ลับมีเรื่องเล่าขานกันมาว่าชายพ่อค้าไม้คนหนึ่งในเชียงใหม่เมื่อกว่าร้อยปีก่อนได้งังตาแดงมาจากครูบาอาจารย์เก่าแก่เขามักพบงังติดตัวไปด้วยทุกครั้งที่เดินทางค้าขายสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าเขาจะเจราจากับใครก็มักสำเร็จอย่างง่ายดายผู้คนที่พบเห็นต่างให้ความช่วยเหลือเกินกว่าปกติผู้หญิงสาวหลายคนถึงกับหลงไหลโดยที่ไม่รู้สาเหตุคืนหนึ่งเมื่อเขากำลังเดินทางกลับบ้านผ่านป่าลึกได้ถูกโจรหลายคนซุ่มดักปล้นเขาหวาดกลัวจนแทบสิ้นใจแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองโจรเหล่านั้น กลับพากันร้องโวยวายแล้ววิ่งหนีหายไปในความมืดราวกับเจอสิ่งน่าสะพรึงกลัวครั้นเขากลับถึงบ้านก็พบว่างั่งที่วางอยู่บนหิ้งมีร่องรอยเปื้อนโคลนและเศษใบไม้ติดอยู่เต็มตัวเหมือนกับเพิ่งกลับมาจากการเดินทางในป่าเขาจึงเข้าใจทันทีว่างั่งได้ออกมาปกป้องเขาจากเงื้อมมือของโจรเหล่านั้นและไม่ใช่เพียงเรื่องนี้คนเท่าคนแก่ทั้งเหนือ ยังเล่ากันว่างง่างบางองค์สามารถเคลื่อนไหวได้เองในยามค่ำคืนบางครั้งมีคนเห็นเงาร่างเล็กเดินผ่านหน้าต่างหรือได้ยินเสียงกระซิบเบาๆทั้งที่ในบ้านไม่มีใครเรื่องเหล่านี้ทำให้ผู้ครอบครองงง่างต้องเลี้ยงดูมันเหมือนสิ่งมีชีวิตมีการจุดธูปบ,บอกกล่าวบางคนถึงกับถวายเหล้าบุหรี่หรือแม้แต่น้ำแดงเพื่อให้ง่งพอใจ หากละเลยหรือพูดจาลบหลู่ก็อาจทำให้เกิดเคราะห์กรรมได้แต่ในขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ผู้รู้ต่างเตือนว่างั่งเป็นของแรงไม่ควรวางไว้ในห้องนอนคู่รักเพราะอำนาจของมันอาจก่อให้เกิดความหึงหวงทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวบางครอบครัวถึงกับทะเลาะจนแตกหักเพียงเพราะงั่งอยู่ในบ้านเรื่องนี้ทำให้ผู้บูชาต้องระวัง และให้ความเคารพเสมอแม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีงั่งล้านนาก็ยังเป็นที่กล่าวถึงในยุคปัจจุบันบางคนสะสมเพื่อเชิงศิลปะบางคนเชื่อมั่นในพลังลี้ลับแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดทุกเรื่องเล่าต่างสะท้อนให้เห็นว่างั่งไม่ใช่วัตถุธรรมดาหากแต่เป็นเครื่องรางที่ผูกพันกับทั้งศรัทธาและความกลัวของผู้คนตลอดมา และนี่คือเรื่องราวของงั่งล้านนาเครื่องรางแห่งสเสน่ห์และอำนาจลี้ลับมันอาจเป็นเพียงวัตถุเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยตำนานหรืออาจเป็นสิ่งที่มีวิญญาณสถิตยอยู่จริงๆก็เป็นได้ไม่มีใครล่วงรู้ได้แน่ชัดแต่ทุกสายตาที่จ้องไปในความมืดอย่าลืมว่าบางทีอาจมีดวงตาสีแดงคู่หนึ่ง กำลังจ้องมองกลับมาหาท่านอยู่เงียบๆช่วยสนับสนุนเราโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าลี้ลับครั้งต่อไปสวัสดี